สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันศุกร์ขึ้น สาม ค่ำเดือนอ้ายปีเถาะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคู่รักระหว่างพระเอกลูกครึ่งแถวหน้า กับนางเอกลูกครึ่งแถวหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งแต่เดิมมีแผนจะลั่นระฆังวิวาห์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ได้ประกาศเลื่อนงานวิวาห์แบบไม่มีกำหนดนะครับ วันนี้จะเป็นคู่ของคุณณเดชน์ คูกิมิยะกับคุณ ญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเลื่อนการวาง งานการวางแผนแต่งงานนะครับ ที่จะเกิดขึ้นจะมีปัญหา ได้ในอนาคตหรือไม่อย่างไรนะครับ คู่นี้จัดให้ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับ เรามาดูไทม์ไลน์ของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ วันเวลาผันผ่านนะครับ เร็วเหมือนโกหกนะครับ คู่รักณเดชน์ คูกิมิยะกับญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บัน คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบสอง ปีนะครับ แล้วก็คู่นี้ได้พัฒนาการจากการเป็นคู่จิ้น ยกระดับไปสู่ความเป็นคู่จริง และกำลังจะก้าวไปสู่ การเป็นคู่ชีวิตนะครับ ในช่วง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เริ่มต้นจากการเป็นพี่น้องนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มเป็นแฟนกันแต่ยังไม่ได้ประกาศออกสื่อนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณณเดชน์เผยความในใจออกสื่อกับประโยคเด็ดที่ว่า ก็รักเขาเลยครับนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณณเดชน์ คูกิมิยะหลุดปากเรียกญาญ่าว่าที่รักนะครับ กลางวงสัมภาษณ์ต่อหน้าสื่อ เปิดตัวอย่างเป็นทางการกลางคอนเสิร์ตต่อหน้าแฟนคลับบอก เอฟ ซี ว่าเขาคือที่รักของผมครับ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คุณณเดชน์ คูกิมิยะนะครับ ได้ขอคุณญาญ่า อุรัสยาแต่งงานณประเทศอิตาลีนะครับ แต่เดิมคาดว่าน่าจะมีงานแต่งในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ทว่าทั้งสองคนก็ออกมาให้ข่าวนะครับ ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น่าจะยังไม่พร้อมขอเลื่อนไปก่อนนะครับ ทั้งคู่เผยว่าอยากจัดงานวิวาห์สามแห่งคือที่กรุงเทพนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นและที่นอร์เวย์นะครับ คุณณเดชน์ คูกิมิยะกล่าวว่าผู้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ช่วงเวลาใหม่แล้ว ได้ฤกษ์อะไรเหมาะเจาะจังหวะที่ดีก็จะแจ้งกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่ง ผู้สื่อข่าวถามว่ายังเป็นปีหน้าอยู่ไหม หมายถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คุณณเดชน์ตอบว่าไม่ใช่ ปีหน้าครับ มีงานเข้ามาเยอะ เราเตรียมตัวกันไม่ทันนะครับ จริงๆ เราก็ยังรู้สึกอยากพร้อมใส่ไอเดียได้แชร์กันทุกอย่างได้เต็มที่ในเรื่องความคิดให้มันพร้อมจริงๆ เราจึงจะเริ่ม ผู้สื่อข่าวถามต่ออีกว่า อันนี้เป็นฤกษ์ดีหรือฤกษ์สะดวกนะครับคุณณเดชน์ตอบว่าฤกษ์สะดวก ครับ ด้วยครับนะครับฤกษ์บรรยากาศฤกษ์อุณหภูมิฤกษ์ฤดูมันเกี่ยวกันไปหมดเลย แต่ว่าเราจะหาวันสำคัญอีกทีหนึ่งนะครับส่วนสถานที่ก็รู้แล้วว่าที่ไหนบ้างแต่รายละเอียดยังไม่ได้ลงลึกนะครับสตอรี่มาถึงตรงนี้นะครับการเลื่อนงานแต่งก็ดังที่กล่าวมานะครับ คู่นี้ผมเคยวิเคราะห์ในช่อง YouTube แห่งนี้ไว้หลายครั้งนะครับหากท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปชมพิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงณเดชน์ญาญ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ คุณญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันเนี่ยเกิดวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตรงกับวันพฤหัสบดีแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนสี่ปีวอกในทางสากลนั้นเป็นปีระกานะครับด้วยยังไม่ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้ายังถือว่าเป็นปีนักษัตรเดิม ท่านผู้ชมก็เช่นเดียวกันนะครับอายุปัจจุบันคือสามสิบปีแปดเดือนกับยี่สิบแปดวัน ย่างสามสิบเอ็ดปี คุณณเดชน์ คูกิมิยะเกิดวันที่สิบเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับตรงกับวันอังคารขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนอ้ายหรือเดือนหนึ่งนะครับปีมะแม่อายุปัจจุบันคือสามสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด เดือนแล้วก็ยี่สิบเก้าวันย่างสามสิบสองปีนะครับจะครบวันเกิดอีกสองวันคือ มะรืนนะครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องความรักความเป็นคู่ครองกันเลยแล้วกันนะครับคุณญาญ่าเกิดวันพฤหัส คุณณเดชน์เกิดวันอังคารในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่สมพลคู่สมพลแปลว่ารวมกันเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จความเด่นดัง เดือนเกิดคุณญาญ่ามีดาวพุธกุมนะครับคุณณเดชน์มีดาวอาทิตย์กุมในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่คิดช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับความมั่นคงครอบครัวพันธุคุณญาญ่าจุดนี้ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับด้วยพันธุเป็นไปกระทบราหูคุณณเดชน์จุดนี้ก็ดีเสียพอๆกันข้อดีคือพันธุอยู่บนฐานสิบสี่จักรพรรดิส่วนข้อเสียคือไปกระทบหินะซึ่งมีเรื่องให้ต้องแก้ไขนะครับความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะ คุณญาญ่าจุดนี้ค่อนข้างดีนะครับด้วยเป็นดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์คุณณเดชน์จุดนี้ก็ค่อนข้างดีด้วยเป็นดาวพุธเป็นดาวสุภเคราะห์เช่นเดียวกันและอยู่บนฐานสิบสี่จักรพรรดิ คู่ครองปัตตานีคุณญาญ่าจุดนี้ค่อนข้างดีนะครับข้อดีจุดที่หนึ่งนะครับปัตตานีไปกระทบโภคาคู่นั้นจะเป็นคนมีทรัพย์นะครับจุดที่สองปัตตานีไปกระทบสุภะอยู่บนฐานสิบสี่จักรพรรดิคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีฐานะหรือมีชื่อเสียง คุณณเดชน์จุดนี้ก็ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับด้วยจุดที่หนึ่งปัตตานีอยู่บนฐานสิบหกโสรสมหามงคลนะครับคู่เกื้อหนุนมีความสะดวกสบายในการครองคู่นะครับ จุดที่สองปัตตานีไปกระทบมหาอุปถัมภ์คู่นั้นเกื้อหนุนและส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ มาดูสมพงษ์คู่แล้วได้ดังนี้นะครับคู่วันเกิดเป็นคู่สมพล คู่เดือนเกิดเป็นคู่คิดถือว่าดีนะครับส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกัน ความมั่นคงครอบครัวดีเสียพอๆกัน คุณณเดชน์ดูจะมีภาษีดีกว่านิดหนึ่งนะครับ ความมั่นคงคู่ดีทั้งสองคน การเป็นคู่ครองก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้วยเป็นคู่เกื้อหนุนดวงชะตาของทั้งสองคนถือว่าโฉลกต้องกัน ช่วงอายุจรของคุณยาย่าเนี่ยอายุ สามสิบ ย่าง สามสิบเอ็ด เนี่ยคือเรามีนา หกหก ถึงมีนา หกเจ็ด นะครับ มีความโดดเด่นในเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามมากนะครับ ด้วยเลขปัตตนิเป็นสีในทางทักษา เรื่องขอถูกแต่งงานก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ถือเป็นการเข้าโฉลกในดวงชะตา คุณณเดชน์ช่วงอายุ สามสิบสอง ย่าง สามสิบสาม นะครับ คือราวๆธันวาหกหกเนี่ยนะจนถึงธันวาหกเจ็ด ดวงชะตามีความโดดเด่นในเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามมากนะครับ ด้วยปัตตานีเป็นสีในทางทักษา โอกาสแต่งอยู่ในช่วงนี้เป็นไปได้สูงนะครับ จากการสัมภาษณ์เหมือนจะแต่งไม่ทันภายในปี หกเจ็ด ซึ่งขัดกับดวงชะตาที่มีความชัดเจนนะครับ จะว่าไปแล้วคู่นี้ ไม่ว่าจะแต่งกันในช่วงปี หกเจ็ด หรือแต่งกันในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าในดวงชะตาของคุณยาย่าอุรัสยา ช่วงอายุ สามสิบสอง ย่าง สามสิบสาม เนี่ย คือราวมีนา หกเจ็ด ถึงมีนา หกแปด โอกาสที่จะมีณเดชน์ตัวน้อยเป็นไปได้สูงมากนะครับ มาถึงตรงนี้พอจะขมวดปมได้ว่าในการเลื่อนการแต่งงานของทั้งสองคนแบบไม่มีกำหนดเพื่อเอ่อเมื่อวิเคราะห์จากดวงชะตานะครับ ถึงอย่างไรการแต่งงานของทั้งสองคนก็จะเกิดขึ้นไม่เกินปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดที่สำคัญทั้งสองคน หากลั่นระฆังวิวาห์เมื่อใดนะครับ ณเดชน์ตัวน้อยหรือย่าตัวน้อยจะตามมานั้นจากนั้นอีกไม่นานนะครับ หากมีโอกาสที่เหมาะสม ผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองคน ให้ท่านผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก ธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีและรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ ห้า อย่างนะครับ หนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สอง ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สาม ก็คือลายเซ็น ไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับ สี่ คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้ง และ ห้า คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับ กดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสน กดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้าน กดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน ค่าบูชาครูก็ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดวงชะตา จดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวง แล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับ ซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากเกือบสามร้อยคู่ เลือกคู่ที่ชอบตามอัธยาศัย ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม ในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ